สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับออมทออโต้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะออมมีแบรนด์ Honda นะคะ มาแนะนำเลยนะ เอาใจวัยรุ่นนะคะ สายแจ๊สกันหน่อยนะคะ กับเจ้าคันนี้เลยนะคะ Honda Jazz 1.5 RS ค่ะ คันนี้ได้รถปี 2019 ค่ะ เลขไมล์131,000 โลนะคะ ราคา 439,000 บาท หรือผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ได้ตัวรถสีเทาเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันกันเลยนะคะ ไฟหน้านะคะ ได้ไฟหน้าแบบ Full LED ค่ะ ไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้านะคะได้เป็นโครเมียมค่ะ ตัดกับโลโก้ Honda นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ RS มาให้นะคะ ด้านล่างนะคะได้ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอลลอยค่ะ ทูโทน ปัดร่องดำแบบนี้เลยนะคะ กระจกพับข้างนะคะ พับปรับด้วยไฟฟ้าค่ะ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ มือเปิดนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยนะคะ ภายในนะคะ คุมโทนไปด้วยสีดำนะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้าค่ะ สีดำเดินด้ายด้วยสีส้มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยขาดเลยนะคะ ลูกค้า พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ มี cruise control นะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ คอนโซลตรงกลางนะคะ ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนเดิมจากโรงงาน แอร์ได้เป็นแอร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นปุ่ม Engine Start ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ก็ได้เป็นเบาะผ้าสีดำตัดด้วยด้ายสีส้มเช่นเดียวกันนะคะ ตัวเบาะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะปูพรมกระดุมมาให้แล้วนะคะ ทั้งคันเลย คันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ได้กระจกแท้เดิมทุกบานนะคะ ได้กันสาดมาให้แล้วนะคะ4บาน ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ได้สปอยเลอร์ด้านหลังค่ะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะคะ ไฟท้ายนะคะ ได้ไฟท้ายแบบ LED ค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้2จุดนะคะ ตัวโลโก้ตัวอักษรได้เป็นโครเมียมค่ะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้ยังมาพร้อมกับกล้องมองหลังอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเก็บสัมภาระกันเลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ เก็บของได้จุๆเลยนะคะ ลูกค้าขาตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ หรือว่ารอยไขเลย โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ อุปกรณ์แม่แรงยังอยู่ครบนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะกำลังมองหา Jazz 1.5 RS นะคะ คันนี้ได้เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ ราคา ธอโต้ตั้งขายเพียง 439,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ หากพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจติดต่อเบอร์ออมได้เลยนะคะ 0834428762 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ออมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ